กลิวปลาก่อนนะคะ <coughs> เปียกแหบเปียกแห้งหมด อากาศดีมากเลยลมเย็น ลมเย็นๆตอนเช้า ไม่รู้ฝนจะตกไหม โอ้มีดาวอยู่ อาจจะไม่ตกก็ได้เพราะว่ามีดาว สวนผักเราตอนกลางคืน เมื่อกี้ก็มาเก็บผักไปแล้ว เพราะว่าจะเอาไปจัดใส่กล่องข้าว เนี่ยเอาต้นใหญ่ๆนี้ส่วนต้นเล็กนี้ก็รอให้เขาโตไปก่อน เนี่ย กริลเสร็จแล้ววันนี้เราก็จะ เอาปลาใส่ถุง ทาซอสเสร็จแล้วนะคะ ทาซอสเสร็จแล้ว ระหว่างเอาปลาใส่ถุงเราก็ อบไก่ วันนี้วันศุกร์ อาทิตย์หนึ่งก็แป๊บเดียว ชิ้นใหญ่มากเลย ชิ้นหนา อันนี้เป็นปลาซาบะนอร์เวย์นะคะ จะอร่อยอยู่แล้วดอก เนื้อเขาจะนุ่มเขาจะมีความมันอยู่ในตัว ทาซอสเรียบร้อย จัดใส่สองข้าวเราก็จะเอาซอสใส่นี่ไปด้วย ซอสเราก็จัดใส่ถุง ใส่ ถุงเล็กๆ ของเดียวอิ่มอ่ะ สายปลาต้องชอบ เมื่อวานนี้ฝนตกก็เลยตากผ้าในบ้าน ฝนตกทุกวันเลย พายุเข้าถึงวันที่เก้าวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว วันนี้วันที่หก หกเจ็ดแปดเก้าถึงวันจันทร์นู้น หม้อนี้ข้าวดีหรือยัง จะดีแล้ว หุงข้าวไว้สองหม้อ เดี๋ยวส่งข้าวเสร็จดูก่อนว่าจะไปไหนต่อ จะไปออกกำลังกายหรือว่าจะไป หรือว่าจะไปเดินขึ้นเขาไปวิ่งหรือว่าไปเดินขึ้นเขาดูก่อน อยากจะไปเดินขึ้นเขา เดินออกกำลังกาย โอ้ยชิ้นใหญ่มากเลยอะดู ชิ้นใหญ่ชิ้นหนา เนื้อนุ่ม เรากริลให้แบบสุกพอดี เนี่ยถ้าตื่นประมาณเนี้ยทำเสร็จก็คือ ไม่ได้นั่ง เพราะว่าได้เวลาไปส่งพอดี ถ้าจะมีเวลานั่งต้องมีถ้าอยากมีเวลานั่งต้องตื่น ต้องตื่นตั้งแต่ ตีสองตรง อันนี้กว่าจะลงมือทำก็เกือบจะตีสาม เวลานั่งจะไม่มี สู้กันไปเนาะเพื่อนๆอดทนกันไป ทำเสร็จแล้วนะคะ ข้าวหน้าปลาซาบะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะไปส่งโรงพยาบาลแล้ว